นี่ทุกคน
จุดตัวเลย
โตเมนโตเมน โอ้สุดยอด เกิดลมนี่ โตเมนเป็นผลงาน ในพานสองคนเนาะเมื่อกี้เอาม้ามาไล่แล้วเขานำมาอีกเอาเขามาส่ง ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะมื้อนี้ เอาสบายดีทุกคนตอนนี้มาพบกับซองบ่าวเตย มื้อนี้บ่าวเตยพาพี่พาน้องไปขุดโตเมนนี่ กับไอ้เคยเฮากับอานานแน่สองคน
เอาตัวเปลี่ยนก็เด้อเจ้าหน่อยส้มเต๋อ
<laughs> นี
ส่งคลิปต่อ่เจ้าหน่อยแต่งกินมาก็คลิปต่อเนอะ
ไม่ก็อันนะครับ
มันจืดแต่คายเนาะ
นี่ตอนนี้เนาะเฮาก็ไปขุดเม็ดเอาอย่าลืมติดตามไปยาวๆเด้อตอนนี้เฮากำลังอีกเดินทางไปเนาะเมื่อกี้เฮากำลังเดินทางมาสมทบกับทีมงานหนึง เดี๋ยวนี้กำลังพักผ่อนกินข้าวแห้งก่อน แล้วอีออกเดินทางไปขุดเม็ด นะกินข้าว ในพานสองคนนะ มันใจสุดเนาะผู้นี้เนาะเนี่ย กำลังกินข้าวจักหน่อยไปขุดเม็ด กำลังอีเดินกำลังไปหาบ่อนต้นเม็ดเขาหู้นะเนาะ เขากำลังจะไปขุดมัน อ๋อป่าไม้แถวนี่ ตื่มอีก5 ปีนี่น่าจะเป็นป่าแก่แล้วแถวนี้เป็นป่าเหล่าตอนนี้ อย่าลืมเนาะ FC ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งซอง บ่าวเตยข้าวชอยเมืองสิงห์เราอย่าลืม กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อว่าบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ <coughs> เสียดายอาคาน้อยบ่ได้มา <laughs> เพราะว่าเขาค่าอาคาน้อยค่าเวียกหน่อยนะ บ่ได้มา นี่เนาะ ตอนนี้มาฮอดแล้ว ฮอด บอนขุดเมน เพราะว่าเมื่อกี้เขาเอาม้ามาไล่แล้วก็
เฮ้ไปเนาะ
เมนมันเข้าห้วยเลยเนาะ
เฮ้คนนึงก่อนดีเนาะ
<laughs>
อ๋อเจอเนี่ยตัวนึง เอาพูดถ่ายไว้พูดทีนี้อ๋อเจอ
ใช่
ใส่ละใส่ละหามแล้วเขาอยู่ก็ได้ พวกหามแล้วเขาอยู่ก็ได้
พูดหามเลยด้วย
นี่คมมาไหมเนี่ย
พูดทำไมอ่ะตัวนี้
มาปล่อยเขาทีนี้ดีกว่า
มันปล่อยเขา เขาปล่อยเขาปล่อยเขาก็ตึ้งนี่
เอ๊ะมาตีกัน
มาทีนี้ ตื่นมาเกินเลยตอน
มันไปยี่ไปแล้ว
เนี่ยไฟมาแล้วเฮ้ย
ไปนี่ก็ไม่จะปอแล้วแต่เนี่ย มาทุ อื้อหูกันนี่
เอออื้อหูแล้ว
ตอนนี้กำลังหลุด
เอาก่อไฟมาตอนนู้นฮะ
อยู่นี่แล้วนี่
อยู่วะอยู่ในอันเลยแล้ว
อยู่ก่อนนี่หรอหางอะไร
หันหางมันหันหางมัน
อ่ะฮะมันไทยตื้อ
หามตอนนี้ตื้อ
มันไทยตื้อตื้อก็ทุกทุ่มกัน
เออทุ่มตีนี่ก่อน
เออทุ่มตีนี่กัน
นี่ที่ต้องหยุดดี
ก็จ่อยนี่กัน
จ้า
ต่อดีๆนี่
เอ้ยหางมาเด้อ
แล้วไปนี่แล้วเหรอเนี่ยมาแล้วเนี่ย ไอ้ตักกะแต่เลย นี่อยู่หูที่นี่เต้หุย
เตียงเตียงเตียง
ไม่ใช่เอาละเต้เต้หุย เนี่ยนับ เต้ไหวไม่จีเออ ได้แล้วได้แล้วอยู่ไหนนะ
นี่แล้วนี่
มาเจ็บไปนี่เหรอ
ตัวอยู่ไหนเนี่ยนะ
เจ็บไปไหนกันดิ
ตัวเหม็นตัวเหม็น
แอน เจ็บตัวไหนนี่เจ็บไปนี่ มันเอาออกมาก่อนก็
ไปซ้ายมาใส่ในเห็นนะ
เดี๋ยว
เห็นไหมเห็นไหม
เขาจะแตงออกเนาะ
ไปแล้วกัน
ตาย
ตายตาย
นี่
อุดอุดอุดอยู่เนี่ย
ตาย
มันหูเก่าแล้วก็มันไม่จักเข้าไป
ผ่าเตียงนี่ก็ผ่าเตียงหัวมันอีกเตียงนี่ก็
อ่ะคุกกว่าแล้วโหบูโหเนาะ
เออผ่าเตียงเอ้ย
แต่
เตียงอ่ะ
หูนั่นเขาเฮ้กี้มันใส่ให้ได้
คุณทำกันเลย
มีแต่กี้ได้
เออ
อู้
มีสิกินมา
มูสามแล้วเนี่ย ตู้แล้วแฮนหน่อยขึ้นแฮนมาเฮมูสามเนี่ยจะได้กินนะ
ใจเย็นๆตู้เนี่ย
ตู้อุ่นนะตู้อุ่นนะ ตู้หมิ่นตู้อุ่นนะ
ตู้หมิ่น
ผมได้กินละ
เออมาเนี่ย นี่แหละของแท้เฮาพามา
จะตีใจอยู่แล้ว
ตายเต็มขาอ๋ออย่างอันนี้เนี่ย
แต่เนี่ยออกมากินของงั้นนะใช่ไหมกินจับใส่เลย คนจับใส่เลยเลี้ยวไปเลย เมื่อกี้เนี่ยแหละคุณอยู่ก็ออกมาก่อนหน้าใส่กินนะ
นี่เมื่อกี้แน่แล้วมาก่อนนะจับไปเนาะ
ตามไปก็เนี่ยกลุ่มเปะอูกลุ่มเปะเนาะพวกขาไปก็เนี่ยมันเลี้ยวออกมาไว้เนี่ย
แห้งก็เนอะชู
มันกินแล้วเลี้ยวออกมาจีเนี่ย
บางเทื่อนี่มีสองมีปิ้นสองสามตัวกันเนาะหัวเนี่ย
ก็สีหูนะตีตายแล้วก็ออกไปนะกี่
ไปหลังกี่จะละ
น้ำตายตีหัว
ไปต่อ เจาะไปเนื้อนี่มันคือเจ้าออกละ เอาผ่าเจาะลงไปเนื้อนี่
หาชานี้เช่นหน่อยนี่
เจาะนี่
นี่
โอ้ยักตีอยู่เนี่ย เจ๊กะ
กลับมา
ต่อยโหละมันต่อยโหละ
เอาผ่าฟาด
เอาผ่าอะไรต่อยโหจีเนี่ย
ผ่ากรอบเนาะผ่ากรอบเนาะ กรอบได้
มันยี่แบบดีๆ
เรียบร้อยละจะได้เนี่ย โอ้ละ
ลูกปืนก็เฮสำคัญนี่
กลางๆนะมันได้ใส่
มาตายดีๆก็ท่านอย่างละ
ไม่อยากน้องโคใส่เนี่ย
โอ้โหเตะ
น้องผัดแตงเลย
ว้า
หลุดขนาดตอนนี้
พอไปกันแล้ว
เห็นแล้วชุน
เดี๋ยวมูเดี๋ยวไล่แท้เดี๋ยวมู
ตัวหมูกัน คือตัวหมูเลยละกัน
รู้ออกแล้วกันเนี่ย
หมูในดิน
ออกตัวละ
บ่เอาละ
หมูอยู่ในดินเลยนะ
มีที่นี่สิรู้คือบ่ออกเลย
จะจำใส่ลูกาเนาะ
ใส่เลยนี่ใส่คือ
แต่ก็ต้องตอนดีแล้ว
หมอตะกา
เอาเสร็จ ไปเตีย
เจ๊ลูต้นไหนเนี่ย เจ๊ต้นไหน รู้อ่ะ นั้นต้นมา
ฮะ
เนาะ ซาลูนได้จ้ะ แต่ของงาโซโลเนี่ย ลูนอยู่ไปที่นี่ ก็มีโซโลอ่ะ
ก็เนาะ โซโลด้วย
สุดยอดเลย
ของงานมี
โอ้ ผ่านกี้นี่เฮ็ดอีกแล้วมาเนี่ยพี่น้อง อาหารแซ่บๆ
จังว่าอยู่ลูนเลย ก็ลูนเลย นั่นแหละ
น่ะบุ้มได้คุกมวยเนาะ
เนาะ
เพราะว่าคือใจว่าคุกก็เนี่ย
คือว่ามื้อนี้หมานขนาด เฮาบ่ได้ขุดหลายแล้วเนี่ย ขุดแต่ประมาณ 5-6 บาทเนี่ย เราก็ได้เลย
ผมรอกะมอยเนี่ยเนาะ
หัวก็มันจะไปแล้วแหละ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่เนี่ย
อู้ เสียดายไหมเนาะ น้องกะเป้ใส่เลยนี่เนาะ ใส่เลยออกซ้ำนี่ มาขาวก็มา
เอาไปกินแน่เดี๋ยวก่อน
ได้ นะ พอเต้ พอเต้
อากา อากา
มันยิงมันก็ค่อยๆ ไปเนาะ เป็นเรื่อยๆ เลยเนาะ
กะ เนี่ย
มาอยู่ปีไหนวะนี่ มันก็อย่างปะได้อ่ะ ออกมา มานี่มีผาแล้วๆ ไว้
แล้วก็นางเนี่ย นางใส่ตีเนี่ย ซอเคี้ยวสามเคี้ยวก็เนี่ย แล้วมาคุ้มมาจีเนี่ย แล้วมาก็นางใส่ก็ มาก็เอาขี้คุยออกมาก็อยู่ที่นี่ก็เดียวเนาะ
อันนี้ออกบ้านก็มันก็เริ่มขุดใหม่แล้วเนาะ
ที่ใจหมาไปมันออกจากนี่
มันจะเขาเนี่ย มันจะปีนี่ มันจะปีไฟปีใหม่
เออ
แล้วก็มาขุดเนี่ย ขุดกับที่นี่หนึ่งได้นี่ ที่นั่นเขาดู
มันออกที่นี่เนาะนี่ ออกที่นี่เนาะ หมาไว้เนาะ
ขุดกับที่นี่หนึ่งเนี่ย
เย้
แล้วก็ของไปเมื่อกี้นี่ มันจะขึ้นแล้วนี่ ที่เจ้าก็กลัวใหม่คุกก็จังใด
ก็ว่ามันได้มาเข้าไปติดถูกแล้ว
เออ มาที่นี่แล้วก็ของไปตลาดเลย
นี่เนาะ ฮูมันขุดใหม่ ตอนเมื่อกี้เฮาเอามาอะไรเนาะ มาขุดเข้าไปนั่น
ตายเลยกี้
ตายละ ตายละ เอา
ปากข้อมวยน้ำตาย <laughs> เมื่อแต่งหมูก็ได้เลย
เด้อ นิ่งเลย
นี่นะ
นายพรานเอายกขึ้นมาเบิ่ง
ไม้คุกอะ
นี่
โอ้ 10 โลนี่มีก็
10 โลนี่มี
ประมาณ 10 ปลายโลเลยนะทุกคน
มี สามีคัก สามีคักเลยเนี่ย ว่าแต่ว่าก็ขึ้นนี่มันได้เนี่ย ได้ว่าได้กินแล้วเนาะ
อ๋อ นี่
ก็
กินแล้วเนี่ย
ในที่สุดเฮาก็ได้แล้วเนาะ ประมาณ
สับข้าวใน
5 นาทีก็บ่พอเนาะ เฮาขุดมัน
บ่ไปอะกะ ข้าด่าละกะ ตัวเดียวอยู่ไรเนี่ย ตัวบ่ไปเนี่ย ว่าอะไรเนี่ย
นี่ กำลังสิแบกขึ้นไป มันหนักโพด
ในหมูแล้วก็ไปแล้วนะตัวนี้ ไปมาเมืองซะนี่ เอามาได้สิปองไว้เดี๋ยว มาแม่ก็พอมา เอามาแม่มากันมา
เนาะ ได้กินย้อนหมาตัวนี้ อากาอันนี้ เสียดายขนาดบ่มาเว้ย
เช้าแล้วค่ะ ถ่ายรูปด้วย
เฮ้ย ดื้อเหรอ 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 ถ่ายเหรอ
<laughs> นี่เคยเอา
ถ่ายไปอยู่นี่
เสื้ออะไรเนี่ย
ถ่ายเป็นหูเว้ย
นี่ โอเคนะ เอา FC ทุกคน สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า เพราะว่าคลิปนี้เฮาเอาโตเมนก็ถือว่าสำเร็จแล้วคลิปนี้ เอา พบกันในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อน
บ๊ายบาย
<laughs>